Lenovo Legion Tab Gen สาม อยู่นี่แล้ว เป็นแท็บเล็ตเกมมิ่งตัวล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์บนหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้ว ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม แรงจุกๆ ด้วยแรม สิบสอง กิกะไบต์ และตัวเครื่องที่พกพาง่ายสุดๆ กันเลยละครับ แน่นอนเครื่องนี้หลายๆ คนน่าจะอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของกัน ซึ่งโหตอนแรกก็แอบตกใจเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ Lenovo ได้ส่งมาเพราะคิดว่าตัวจริงมันจะใหญ่กว่านี้ แต่เอาจริงๆแล้วมันเออกระทัดรัดกระฉับกระเฉงดีเหมือนกัน ด้วยขนาดที่เขาให้มานะครับ วัดตามแนวทะแยงเป็นหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้ว พร้อมกับหน้าจอในรูปแบบ PureSight ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล หรือ สองจุด ห้า เค ครับ อัตราส่วนตัวนี้จะเป็น สิบหก ต่อ สิบ เนาะ และที่สำคัญเลย ด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตเกมมิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ต้องมีนะครับ และเกมที่ผมได้ลอง run ตรงนี้ก็คือ ซี โอ ดี Mobile เนี่ยฮะ เล่นได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์สบายสบายลื่นๆ ไม่กระตุกกันเลย สเปคของระบบครับเขามาพร้อมกับ ซี พี ยู จาก Qualcomm เนาะเป็น ARM base ก็คือ Snapdragon แปด Gen สาม มาในรูปแบบ แปด core และมีตัวการ์ดจอเป็น Adreno ในตัวนะครับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัส แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Storage ที่เขาให้มานะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในรูปแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ขนาดของเครื่องพกพาได้สะดวกสบายมาก มีพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ สามจุดสอง Gen สอง อยู่บริเวณด้านนี้ และ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ อยู่บริเวณด้านนี้สำหรับชาร์จไฟนะฮะ ซึ่งฟังก์ชันการชาร์จของเขาน่าสนใจมาก รองรับ Bypass Charging ลักษณะเดียวกับ Gaming Notebook Legion Lenovo ในหลาย ๆ ตัว นั่นก็คือเวลาที่เราใช้งานเสียบชาร์จปุ๊บ มันจะเข้าตัวเมนบอร์ดไปเลย ไม่ผ่านแบตเตอรี่ นี่คือฟังก์ชันถนอมแบตเตอรี่นะ และที่สำคัญที่สุดรองรับกำลังไฟ สี่สิบห้า วัตต์ ผ่านตัว Quick Charge รองรับ Wi-Fi เจ็ด Wi-Fi เจ็ด ซึ่งเวลาใช้งานจริงจะขึ้นโชว์ให้ดูด้วย อยู่ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ จะเป็นเครื่องหมาย Wi-Fi เจ็ด นะ แล้วก็โอ้โหชาร์จรวดเร็วฉับไว มีเทคโนโลยีการถนอมแบตในเรื่องของการใช้งานแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กันด้วย โดยให้แบตมาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ นอกเหนือจากนี้รองรับเป็น Android สิบสี่ แล้วก็อัปเกรดต่อได้ถึง สาม เวอร์ชันด้วยกันนะ ไปได้อีก สิบสี่ และ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรแบบนี้นะ ใช้กันยาวๆได้เลย ตัวเครื่องน่ารักมาก แล้วก็เขาจะมีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เขาจะมีกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลมาให้ด้านหลังเป็นกล้องคู่แบบนี้มาให้ด้วย ดังนั้นก็มีมาให้ใช้ถ่ายลงถ่ายรูปกันได้ พร้อมกับตัวเคส เคสที่ผมใส่อยู่ตรงนี้เป็นเคส Official จากทาง Lenovo ในตัว Legion Tab ตัวนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นวัสดุรีไซเคิล จะเห็นเม็ดพลาสติกสีๆแบบนี้แต่ดูสวยดีนะ พร้อมกับเจาะช่องลมระบายความร้อนเอาไว้นะครับ แล้วก็ข้างหลังยิงเลเซอร์ Legion ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวแผ่น cover เปิดใช้งานกันง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ เป็นแม่เหล็ก snap อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปลดออกมา แล้วก็จับวางตั้งกันได้นะครับ ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้ปึ๊บ วางตั้งเพื่อใช้งานเล่นกงเล่นเกมกันได้สบายๆ อันนี้หน้า interface หน้า ยู ไอ ก็สวยดีนะ ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับสำหรับตัว interface เออลื่นไหลดี จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์และความสว่างผมลืมพูดไป ความสว่างพื้นฐานอยู่ที่ ห้าร้อย nit นะครับ แล้วก็สามารถ boost ไปได้ถึง เก้าร้อย nit ในเทคโนโลยี เอช บี เอ็ม นะ ตัวหน้าจอแสดงผลสีได้ในระดับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม กันเลยล่ะ เสียดายอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาใส่ซิมไม่ได้นะครับ และก็อัปเกรด micro เอส ดี card ไม่ได้ ตัวเครื่องเองก็ถือมือเดียวได้สบายๆแบบนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ล็อกรหัสไง ก็เลยจะเข้าได้ง่ายๆ ชึบ นี่ ถือมือเดียวได้สบายๆแบบนี้นะครับ ขอบตัวเครื่องก็บางๆนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิลลิเมตรนะ น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัม ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่บริเวณขอบด้านนี้ แล้วก็ปุ่ม power อยู่บริเวณด้านขวา ด้านซ้ายมือก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่ช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่องเท่านั้น ส่วนบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี สำหรับตัวชาร์จไฟ แล้วก็ลำโพงนะครับ บริเวณด้านล่างแล้วก็ด้านบน ลำโพงตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็นลำโพงแบบคู่สเตอริโอนะครับ เรียกว่าเป็นลำโพง Super Linear สองเจ็ดหนึ่งสอง สองตัวนะฮะ รองรับ Dolby Atmos แล้วก็รองรับในเรื่องของไมโครโฟน สอง ตัวกันด้วย ไมโครโฟน สอง ตัวก็จะอยู่ขอบด้านข้างบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ สอง จุด อืม ขนาดก็กระฉับกระเฉง พกพาง่ายดีนะ แล้วก็อ้อให้ดูด้านหลังกันนิดนึงก็จะมีโลโก้ Legion อยู่ตรงนี้ด้วย เท่ไม่เบา วัสดุเป็นโลหะ สีออกแนว space gray นะ ดำๆ เท่ๆ ดุๆ แบบนี้ <laughs> เวลาอยู่ในมือแล้วมันก็เออกระฉับกระเฉงดี แล้วเขาก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ด้วยนะ เวลาที่เราเข้าไปในเนี่ยตัว Legion Space ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่อำนวยความสะดวกให้เราใช้เล่นเกมหรือใช้ entertain กันได้ ซึ่งก็จะรวมฟังก์ชันต่างๆเอาไว้เพียบเลย รวมไปถึงใช้งานกันสะดวก เพราะว่าก็จะมีการแนะนำ Lenovo Vantage นะ ลักษณะการใช้งานเช่น ตัวซอฟต์แวร์ที่เปิดออกมาจากทางด้านข้างได้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าเกมแล้วเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า จะได้เห็นภาพกัน ตอนนี้เข้าอยู่ใน ซี โอ ดี ใช่ไหม เวลาเราอยู่ในเกมเนี่ย เราก็สามารถปัดไปทางซ้าย แล้วก็ปัดเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับโหมดที่สามารถปรับไฟได้เหมือนในโน้ตบุ๊กเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่สีฟ้าเป็น Energy Saving Balance Mode สีขาว แล้วก็สีแดงก็จะเป็น Performance Mode นะครับ พร้อมกับชุดคำสั่งเป็นคีย์ลัดนะฮะบริเวณด้านซ้ายมือไม่ว่าจะเป็นตัวการต่อ Wi-Fi Timer ตัว Hang Up นะครับ ตัว Bypass Charging ซึ่งต้องมาปลดล็อกตรงนี้ก่อนถึงจะใช้งานกันได้นะครับ Screen Record Floating Display ก็คือไอตัวแถบข้างบนตัวนี้รวมถึงนะครับ Key Mapping Screenshot Clear RAM นะครับ กดใช้งานสะดวกสะดวกกันเลยสำหรับ Clear RAM ปุ๊บ เท่านี้ก็ Clear RAM กันได้แล้วนะครับ มีป้องกันการเผลอไป touch นะฮะ Miss Touching นะครับ เป็น Source Setting ต่างๆ โอ้ ใช้งานกันสะดวกมากผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้กันได้เลยนะครับ ตัวแท็บเล็ตก็ เล็กดี เวลาที่จะใส่เคสก็ใส่ได้ง่ายๆ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย ตัวระบายความร้อนเองเขาจะให้ชื่อว่าตัว Legion Coldfront นะครับ อยู่ด้านในของตัวแท็บเล็ตตัวนี้ ซึ่งก็จะใช้ตัว Vapor Chamber ที่ใหญ่ขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตัวก่อนนะครับ แน่นอนว่าเขาถูกออกแบบมาให้เวลาใช้งานจับทัชต่างๆ หรือว่าจับเล่นเกมแบบนี้ ความร้อนมันจะไม่ไปโดนในบริเวณที่เราจับอยู่ แล้วก็ตอนเล่นจริงก็ถือว่าเย็นมากๆนะ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนอกเหนือจากตัว เคสที่ให้มาแล้วเนี่ย อุปกรณ์อื่นๆก็มีมาให้ด้วยภายในตัวกล่องนะครับ อันนี้คือโฉมหน้าตัวกล่องของเขา อ่าเท่เนาะ แล้วก็ข้างในจะมี bundle นะครับ เป็นที่ชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ ของทาง Lenovo เป็น พี ดี Charge สี่สิบห้า วัตต์ หัว Type C แบบนี้นะครับ ปลั๊กเป็นมอกแล้ว แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ด้วย ตัวสายชาร์จ สายชาร์จดูจะ สั้นนิดนึงนะ ตัวสายชาร์จ หัว Type C นะครับ แล้วก็จะมีเป็นในกล่องนี้เป็น bundle ที่เป็นตัวฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งตัวฟิล์มก็จะมีมาให้เลย อยู่ในซองนี้ พร้อมกับวิธีการติดตั้งต่างๆนะ <laughs> ก็ถือว่าครบๆแหละนะครับสำหรับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ เอาตามตรงถ้าจะซื้อฟิล์มก็อาจจะหาซื้อยากในช่วงต้นนิดนึง เพราะว่าตัวเครื่องมันเพิ่งออกน้ำแถมมาให้เลยก็ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองสัมผัสประสบการณ์ในการเล่นเกมของเจ้า Lenovo Legion Tab Plus Gen สาม สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกับเกม ซี โอ ดี กันนะฮะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็บอกได้เลยว่าเสียงพี่แก กระหึ่มมาก เสียงผมต้องปรับลงมาเหลือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ เพราะว่าพอปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โห ดังจัดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูกัน มาลองใช้งานจริงกันดูนะครับ ให้ดูเริ่มต้นตั้งแต่หน้าพักหน้า screen saver กันตรงนี้กันเลย ก็เจอกับด้านล่างจะเขียนว่า Flash Charging เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มุมขวานะครับ ก็เจอกับโลโก้เป็น Wi-Fi เจ็ด แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่กำลังชาร์จอยู่นะ แล้วก็เวลานะครับ โอ้โห เลขสวยเชียว สามสามสาม เข้าไปข้างในก็เจอกับตัว ยู ไอ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัว Lenovo Vantage นะ ซึ่งก็จะแนะนำการใช้งานต่างๆ ตรงนี้เรามาศึกษาดูกันก่อนได้นะครับ ส่วนอื่นๆ มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ ปัดขึ้นมาก็จะเจอพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็น Android base เนาะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นการ setting ก็แน่นอนลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับตัวแท็บเล็ตทั่วๆไป แต่ความเจ๋งของเขาเมื่อเข้าสู่เกมครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเกม Call of Duty กันนะครับ เนี่ยก็จะมีแจ้งเตือน Block Notification อะไรต่างๆกันมาข้างใน แล้วก็เสียงที่ผมจะเปิดตอนนี้ผมจะขยับไปให้สุดประหลอดกันเลย จะได้ดูกันว่าเสียงภายในเกมเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตัวการปรับเสียงเนี่ยมันจะแยกได้อีกนะครับ ว่าเสียงภายในเกมจะให้ปรับที่เท่าไหร่ แยกไปเลยอย่าง ซี โอ ดี หรือของระบบนะครับ แล้วก็สามารถปรับองค์รวมได้อีกนะครับ ว่าเสียงรวมๆอยากให้เป็นเท่าไหร่อย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอตัวซอฟต์แวร์เป็นอย่างไรนะฮะ ปัดออกมาเข้าหาตัวนะครับ นิ้วโป้งทางซ้ายมือก็จะเจอกับตัวซอฟต์แวร์ที่ผมได้พูดถึงไปนะครับ ของทางตัวควบคุมของทาง Lenovo นะก็จะมีการปรับโหมด เริ่มโหมดกันได้ สีแดงก็จะแรงสุดนั่นเอง แล้วก็จะมีตัว floating โอ เอส ดี นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ floating display ปิดไปได้ หรือว่าอยากจะให้โชว์แค่ frame rate โชว์ที่อุณหภูมิ แบบนี้ก็จิ้มได้เลยนะครับ ตรงนี้มันก็ยังเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส อยู่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเกม เดี๋ยวเราลองไปเข้าเกมดูกันนะฮะ เรามาดู setting กันนะครับ กราฟิกเราตั้ง frame rate adjust ไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะ ที่เหลือเราก็ปรับตามเกมเลย เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรเร่งเสียงสุดด้วย ลั่นๆไปเลยฮะ ไป ลุยกัน
Enemy in sight.
โอ้โห ลื่นๆ
Target down.
สเปรย์ซะมั่วซั่วมาก
Reloading. Cover me.
แต่เสียงก็หึมมาก หน้าจอเป็นทัชสกรีน สิบ จุด
Contact with enemy.
เฮ้ย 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 เฮ้ย
Target down. Hunter killer drone on standby.
นี่ก็จะเป็นการเล่นเกม เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงกันต่อเลยครับ
孩儿未能完成要做的事。妖恨就恨你们为什么生来就是妖。我从小就帮你
你脾气大，在万一时要冷静。
爹娘藏碎了心。长儿，你一定要活下去。小叶是魔，那妖
โอ้โห เสียงกระหึ่มจริงๆ ตัวจิ๋วแค่นี้ แปดจุดแปด นิ้ว แต่โอ้โห เสียงดีมาก ภาพสวย แล้วก็เครื่อง ส่วนตัวผมว่าถามว่าเล็กไหม แปดจุดแปด นิ้วก็เล็กนะ แต่สำหรับวัตถุประสงค์ที่มันออกแบบมาก็เพื่อการเล่นเกมนะครับ ดังนั้นถ้ามันออกแบบจอมาเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้ว หรือ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว มันก็จะใหญ่เกินไปนะ ขนาดนี้กำลังดี แล้วก็พกพาง่าย เล่นแบบสองมือเนี่ย ถือเล่นสะดวกนะครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะ สามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเอง แน่นอนว่าถ้าคุณซื้อไปตามวัตถุประสงค์ของมันก็คือการเล่นเกมผมว่ามันก็เหมาะสมนะครับ กับราคาค่าตัวประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ถ้าคุณเน้นเล่นเกมในฝั่งของ Android แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่ติดแท็บเล็ตนะ พกพาไปไหนมาไหนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเดินทาง ไม่ว่าจะอยู่บนห้องนอน ไม่ว่าจะอยู่บนห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องน้ำต่างๆนะครับ ตอนนี้มันใช้เล่นเกมได้ทุกที่ ใช้ดูคอนเทนต์ต่างๆได้ทุกที่ ถือว่าเออดีตอบรับได้ดีทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าคุณเป็นสายทำงานเจ้านี่ก็สามารถให้การทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า หนึ่ง คือเขารองรับปากกาของทาง Lenovo ด้วย แล้วก็เขาสามารถที่จะ split screen นะครับแยกสกรีนการทำงานได้ ถึงแม้จอมันจะแค่ แปดจุดแปด นิ้ว แต่มันก็รองรับได้อย่างสบายๆเลย แต่อย่างไรก็ดีครับ ถ้าคุณเป็นสายเกมในรูปแบบที่เป็น พี ซี แบบนี้เป็นต้น ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ ก็จะมีทางเลือกอย่างตัวเครื่องเกม Handheld ที่ก็เป็นตัว Legion Series นะครับที่เป็น Handheld รวมถึงในฝั่งของ Legion ที่เป็น Gaming Notebook ก็มีอีกหลากหลายทางเลือก แต่แน่นอน ในราคา สองหมื่น เนี่ย มันคงไม่ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์เทียบเท่ากับตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าชื่นชอบหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็สามารถที่จะไปลองสัมผัสตัวจริงของเจ้านี่ดูก่อนกันได้นะครับ โดยส่วนตัวผมว่าเออก็เป็นอีกหนึ่ง gadget ในสาย gaming ที่สำหรับคนชื่นชอบการเล่นเกม แล้วก็ติดตัวแท็บเล็ตไว้ติดตัวตลอดเวลา ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Lenovo นะครับที่ให้ได้หยิบยืมตัว Legion Tab มาให้ลองเล่นกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gadget ที่น่าสนใจเหมือนกันในสาย gaming ครับ